สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรให้แก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดเชียงราย วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากพระตำหนักดอยตุง ไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการเลี้ยงแพะพันธุ์แบล็คเบงกอลในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรงงาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง ร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนา คณะสัตวศาสตร์ และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ตลอดจนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องผลิตแพะพันธุ์แบล็คเบงกอลสายพันธุ์แท้ และสายพันธุ์ลูกผสมขึ้น เพื่อรักษาสายพันธุ์ให้มีความแข็งแรง ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของประเทศไทย และเป็นประโยชน์ในการปรับปรุงพันธุ์ ซึ่งจะช่วยให้ได้ผลผลิตเนื้อ หนัง และนมที่มีคุณภาพ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันมีแพะในโครงการ สี่ร้อยหกสิบเก้า ตัว ปีที่ผ่านมาได้ทำการศึกษาวิจัย และขยายผลสู่เกษตรกร สนองพระราชดำริโดยจากการศึกษาในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่าลูกแพะพันธุ์แบล็คเบงกอลที่เกิดจากพ่อพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศ มีน้ำหนักและขนาดของร่างกายดีกว่าที่เกิดจากพ่อพันธุ์ในประเทศ ส่วนการเลี้ยงแพะแบบขังมีแนวโน้มให้น้ำนมดีกว่าการเลี้ยงแบบปล่อย ซึ่งได้จัดทำคู่มือการเลี้ยงแพะพันธุ์แบล็คเบงกอลแจกจ่ายให้กับเกษตรกรเพื่อให้มีความรู้ที่ถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีการทดสอบผลิตผลิตภัณฑ์จากนมแพะอาทิ ครีมล้างหน้า ครีมบำรุงผิวและสบู่ เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงในอนาคต อีกทั้งมีการควบคุมและเฝ้าระวังโรคที่มักระบาดในแพะ อาทิ โรคเมลิออยด์ที่เกิดจากแบคทีเรียในดิน ส่งผลให้แพะพิการและเป็นฝีในท้อง โรคข้อและสมองอักเสบ โรคพยาธิฮีมองคุส เป็นต้นและเพื่อให้การอนุรักษ์และขยายพันธุ์เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ได้มีการจัดทำใบรับรองลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ และเก็บข้อมูลผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งของพ่อพันธุ์แบล็กเบงกอลเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระดับสายเลือดป้องกันปัญหาเลือดชิดที่จะส่งผลให้ได้พันธุ์แพะที่ด้อยคุณภาพรวมทั้งเป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์แท้ไว้ใช้ประโยชน์ในอนาคต เวลา สิบนาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านของนางสาวคำสามารถเกษตรกรบ้านร่องก้อตำบลแม่คำอำเภอแม่จันซึ่งในอดีตมีอาชีพปลูกใบยาสูบก่อนจะเข้าเป็นสมาชิกโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนและโครงการปลูกผักปลอดภัยภายใต้มาตรฐาน จี เอ พี โดยช่วยกันทำภายในครอบครัวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเนื่องจากเป็นการทำการเกษตรกรรมที่ปลอดสารเคมีใช้ต้นหางไหลและทองพันช่างผลิตสารชีวภาพกำจัดศัตรูพืชและมีรายได้จากการปลูกผักหมุนเวียนตลอดปีซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลิตเมล็ดพันธุ์ผัก สาม ชนิดได้แก่ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่งถั่วพูและฟักทองพันธุ์อร่อยส่งมอบศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานมีรายได้กว่า สามหมื่นสองพัน บาทและมีรายได้จากการปลูกผักปลอดภัย ยี่สิบสอง ชนิดส่งจำหน่ายผ่านร้านจันกะผักและจำหน่ายเองกว่า สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทจากต้นทุนการผลิต แปดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาท สำหรับการดำเนินงานโครงการปลูกผักปลอดภัยภายใต้มาตรฐาน จี เอ พี ในชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีสมาชิก หนึ่งร้อยสิบ คนพื้นที่การเกษตร เจ็ดสิบ ไร่ผลิตผัก หกสิบ ชนิดเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้อยละยี่สิบสอง ส่งผลผลิตไปจำหน่าย สิบเอ็ด แห่งมีการควบคุมความเสียหายในการส่งและยืดอายุผักทำให้เกษตรกรมีรายได้สม่ำเสมอเกิดความมั่นคงในการครองชีพเกิดการสร้างเครือข่ายผลิตสารชีวภาพและเชื้อจุลินทรีย์ใช้เองในกลุ่มผู้ผลิตผักเกิดความเชื่อมั่นในการผลิตผักและมีการขยายตลาดในชุมชนโดยสิ่งสำคัญที่ทำให้สมาชิกโครงการประสบผลสำเร็จคือความสามัคคีดูแลกันและกันให้ปลูกพืชผักปลอดภัยตามมาตรฐานเพราะหากมีบ้านใดไม่ผ่านการตรวจสอบจะทำให้ทุกบ้านในกลุ่มไม่ผ่านมาตรฐานทั้งกลุ่ม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของโครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริอำเภอแม่สายมีหน้าที่หลักในการผลิตเมล็ดพันธุ์ผักที่มีคุณภาพเพื่อเก็บรักษาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานในการนี้ทรงพระดำเนินไปยังร้านจันกะผักทอดพระเนตรการใช้ระบบ คิว อาร์ Code เพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกรตัวอย่างขยายผลจากโครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริเพื่อให้ทราบถึงขั้นตอนการดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกรที่มาต้นทางการผลิตรวมถึงมาตรฐานความปลอดภัยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้บริโภค จากนั้นประทับรถรางไปทอดพระเนตรแปลงพืชผักภายในศูนย์ซึ่งในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาทำการปรับปรุงพัฒนาสายพันธุ์พืชจนได้สายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้น สี่ สายพันธุ์โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่อพืชสายพันธุ์ใหม่ได้แก่แตงไทยหอมละมุนมะเขือเทศจักรพันธ์หนึ่งมะเขือเทศจักรพันธ์สองและถั่วฝักยาวล้านนาชวนอร่อยซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาได้ขึ้นทะเบียนประกาศรับรองพันธุ์พืชจากกรมวิชาการเกษตรตามพระราชบัญญัติ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วนอกจากนี้ยังได้ผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน สิบเอ็ด ชนิดอาทิมะเขือยาวโหระพากวางตุ้งพริกขี้หนูปู่เมธมะเขือขาวกรอบถั่วแขกเหลืองเทพรัตน์เบอร์หนึ่งและถั่วแขกสีม่วงสิรินธรซึ่งได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักแก่หน่วยงานต่างๆ เก้าสิบแปด แห่งและราษฎร ห้าพันหกร้อยเอ็ด ครัวเรือนพร้อมกันนี้ได้พระราชทานชื่อพืชผักจากการพัฒนาพันธุ์จำนวน สาม ชนิดได้แก่กวางตุ้งเหลืองล้านนาฟักทองประกายดาวล้านนาและสลัดช่อผกาพัฒนาเอง ด้านการผลิตผักปลอดภัยภายใต้มาตรฐาน จี เอ พี ส่งเสริมให้ราษฎรปลูกผักด้วยวิธีที่ถูกต้องปลอดภัยและมีการคัดบรรจุเพื่อให้ได้มาตรฐานปัจจุบันมีราษฎรในอำเภอแม่สายอำเภอแม่จันและอำเภอเชียงแสนเข้าร่วมโครงการ หนึ่งร้อยสิบ รายผลิตผักสด หกสิบ ชนิดส่วนการผลิตจุลินทรีย์และสารชีวภาพเพื่อลดการใช้สารเคมีในการเพาะปลูกพืชผักโดยดำเนินการผลิตสารชีวภาพ สิบเอ็ด ชนิดเพื่อควบคุมโรคพืชกำจัดแมลงและเสริมประสิทธิภาพรากพืชให้ดูดซึมธาตุอาหารให้ดีขึ้นอาทิจุลินทรีย์หน่อกล้วยน้ำหมักใบยาสูบฮอร์โมนหัวปลีน้ำส้มควันไม้น้ำหมักฟักทอง โอกาสนี้พระราชทานวุฒิบัตรแก่ผู้แทนทหารพันดีที่ผ่านการอบรมจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดเชียงรายรุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่ยี่สิบสี่จำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบนายซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้กำลังพลของกองทัพมีความรู้ความสามารถในการปลูกผักปลอดภัยและได้มาตรฐานเพื่อการบริโภคเป็นการลดค่าใช้จ่ายของครัวเรือนและนำไปจำหน่ายเป็นรายได้เสริมโดยให้พลทหารกองประจำการในแต่ละผลัดอาสาเข้าร่วมโครงการเพื่อเรียนรู้กระบวนการการผลิตพืชผักปลอดภัยตลอดจนการจำหน่ายเข้าโรงเลี้ยงของหน่วยหรือนำไปจำหน่ายในท้องถิ่นใกล้เคียง เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมกลุ่มผลิตพันธุ์ข้าวและผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดเชียงรายได้จัดทำโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านสันหลวงใต้และบ้านสันบุญเรืองตำบลเกาะช้างขึ้นเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพด้วยการผลิตข้าวประณีตปราศจากพันธุ์ปนหรือข้าวเมล็ดแดงซึ่งชุมชนที่เข้าร่วมโครงการทุกกลุ่มจะต้องตั้งคณะกรรมการบริหารงานภายในกลุ่มเพื่อดำเนินกิจกรรมของกลุ่มให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดมีคณะกรรมการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวเริ่มตั้งแต่แปลงนาจนถึงการบรรจุและเก็บรักษา โดยการปลูกให้ปลูกด้วยวิธีปักดำเท่านั้นและต้องเก็บเกี่ยวด้วยมือหรือรถเกี่ยวข้าวที่สะอาดป้องกันการปนของข้าวพันธุ์อื่นหรือข้าวเมล็ดแดงซึ่งต้องผ่านการตรวจสอบจากกรรมการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งผ่านเกณฑ์เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานกว่า ห้าร้อยสี่สิบหก ตันและได้นำเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานผลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด คน จำนวนกว่า สี่ร้อยหกสิบหก ตัน เกษตรกรนำเมล็ดพันธุ์ไปปลูกในพื้นที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ไร่ รวมทั้งนำไปจำหน่ายเป็นเมล็ดพันธุ์ในราคาถูกกว่าท้องตลาดให้แก่เกษตรกรกว่า แปดสิบเอ็ด ตัน ปัจจุบันมีเมล็ดพันธุ์ข้าวพร้อมพระราชทาน สองร้อยสาม ตันเศษ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายโอกาสนี้ทรงฟังบรรยายผลการดำเนินงานด้านต่างๆของศูนย์เช่นการรับซื้อผลผลิตเมล็ดชาจากแปลงปลูกชาน้ำมันของเกษตรกรพื้นที่เขตปูนะและปางมหันอำเภอแม่ฟ้าหลวงปริมาณมากกว่า หกหมื่นเก้าพันหกร้อย กิโลกรัมนำไปหีบได้น้ำมันเมล็ดชากว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ลิตรผลิตเป็นน้ำมันเมล็ดชาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวและเวชสำอางส่งจำหน่ายภายใต้ตราสินค้าพัดพัด เรื่องการศึกษาและพัฒนาการปลูกชาน้ำมันที่คณะนักวิจัยไทยทำงานร่วมกับนักวิจัยจากสถาบันวิจัยป่าไม้กวางสีสาธารณรัฐประชาชนจีนคิดต่อยอดและคัดเลือกพันธุ์ชาน้ำมันและถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการเพิ่มผลผลิตชาน้ำมันแก่เกษตรกรเพื่อให้ได้สายพันธุ์ชาน้ำมันที่เหมาะสมกับพื้นที่รวมทั้งหาวิธีเพิ่มผลผลิตในอนาคต ส่วนการพัฒนาด้านอื่นๆที่สำคัญเช่นพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้มีรูปแบบทันสมัยมากขึ้นพัฒนาเครื่องวัดค่าความชื้นเมล็ดชาและปรับปรุงกระบวนการจัดเก็บปรับปรุงไซโลอบแห้งเมล็ดชาน้ำมันด้วยการเพิ่มฉนวนกันความร้อนช่วยลดการใช้พลังงานนอกจากนี้สามารถขยายผลการผลิตชาน้ำมันและพืชน้ำมันสู่ชุมชนในอำเภอแม่สายและพื้นที่ใกล้เคียงได้แล้วปัจจุบันมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการแล้ว หกร้อยเก้าสิบสี่ รายมีพื้นที่ปลูกชาน้ำมันมากกว่า สามพันสี่ร้อย ไร่ โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรร้านเมล็ดชาซึ่งเป็นร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเมล็ดชาอาทิน้ำมันเมล็ดชาช่วยลดคอเลสเตอรอลเวชสำอางเช่นผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก เซรั่มและมอยส์เจอไรเซอร์นอกจากนี้ยังมีเสื้อยืดย้อมสีจากเปลือกเมล็ดชาและโคลนธรรมชาติพร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรเมนูอาหารคาวหวานจากฝีมือผู้เข้าแข่งขันรายการ MasterChef Thailand ซีซั่น สาม ที่นำน้ำมันเมล็ดชาจากร้านพัดพัดและผักปลอดสารพิษจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดเชียงรายมาประกอบเป็นเมนูอาหารแล้วทรงประกอบอาหารเมนูยำสลัดหมูซู่ซ่าเป็นเมนูอาหารพระราชทานแก่ร้านเมล็ดชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันตั้งขึ้นเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งภายในศูนย์มีโรงงานผลิตน้ำมันจากเมล็ดชาและพืชน้ำมัน เพื่อผลิตน้ำมันคุณภาพสูงสำหรับบริโภค และทำผลิตภัณฑ์ต่อเนื่อง โดยมีการพระราชทานมีพระราชประสงค์ที่จะให้โรงงานนี้เป็นต้นแบบการใช้ขั้นตอนการผลิตที่เข้าใจง่าย ถูกสุขอนามัย และรักษาสิ่งแวดล้อม มีส่วนการผลิตผลิตภัณฑ์จากกากวัตถุดิบเหลือใช้ เพื่อนำทุกส่วนของพืชไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ที่ด้านนอกศูนย์วิจัย ออกแบบให้เป็นสวนพักผ่อน ให้นักท่องเที่ยวได้ชมความงาม และได้รับความรู้เรื่องพืชน้ำมัน ซึ่งมีผู้เข้ามาเยี่ยมชมตลอดทั้งปี
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในสถานศึกษาที่จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนลาซานโชติรวีนครสวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียน ที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจ พัฒนาศักยภาพความสามารถ และทักษะชีวิตในด้านต่างๆ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกอย่างมั่นใจมีการให้คำปรึกษาแบบเพื่อนช่วยเพื่อน การพัฒนา อี คิว มีการจัดกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจของสมาชิก เช่น การประดิษฐ์พวงกุญแจ และที่ทับกระดาษปลาเสือตอ งานฉลุกระดาษสามมิติ ประติมากรรมลอยตัว ผลิตภัณฑ์จากใบลาน และการผลิตหนังสั้น สำหรับการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดนครสวรรค์ มีการขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง จัดตั้งชมรมครอบคลุมทั้ง สิบห้า อำเภอ และกำหนดเป็นนโยบายของจังหวัด เพื่อไปสู่เป้าหมาย เยาวชนคนนครสวรรค์ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ด้วยกลยุทธ์ เด็กนำผู้ใหญ่หนุน ชุมชนมีส่วนร่วม ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า สองแสน คน มีชมรมในสถานศึกษา ชุมชน สถานประกอบการ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ในเรือนจำ และสำนักงานคุมประพฤติ สองร้อยสี่สิบหก ชมรม โอกาสนี้พระราชทานกำลังใจแก่สมาชิกโครงการ ใครติดยายกมือขึ้น จากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน เขต หก นครสวรรค์ ที่มีความมุ่งมั่นจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อกลับไปเป็นคนดีของครอบครัว สังคมและประเทศชาติพร้อมกันนี้ได้พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาต่างๆ ในจังหวัดนครสวรรค์ที่ไปเฝ้ารับเสด็จ แล้วส่งร่วมแสดงคอนเสิร์ตกับสมาชิก To be Number One Idol เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการด้วย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเงินก่อสร้างบ้านและสิ่งของแก่ครอบครัวชาวเลมอแกนบนเกาะสุรินทร์จังหวัดพังงาที่ได้รับความเดือดร้อนจากบ้านเรือนถูกไฟไหม้ วันนี้ที่ศาลาอเนกประสงค์อ่าวบอนหมู่สี่เกาะสุรินทร์ใต้ตำบลเกาะพระทองอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระรองเลขาธิการพระราชวังพร้อมด้วยผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยเครื่องปั่นไฟเต็นท์นอนแผ่นปูนอนและผ้าห่มไปมอบแก่ชาวเลมอแกนที่ได้รับความเดือดร้อนจากบ้านเรือนถูกไฟไหม้เมื่อคืนวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดำรงชีวิตโดยเงินที่ใช้ในการช่วยเหลือครั้งนี้เป็นเงินรายได้จากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้นำไปช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติต่างๆในทุกภูมิภาคยังความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อผู้ประสบภัยอย่างหาที่สุดมิได้ ในการนี้รองเลขาธิการพระราชวังและคณะไปตรวจเยี่ยมบ้านพักอาศัยและให้กำลังใจแก่ครอบครัวชาวเลมอแกนที่ประสบภัยพร้อมกับตรวจเยี่ยมโรงครัวพระราชทานที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้นเพื่อประกอบอาหารพระราชทานแก่ผู้ประสบอัคคีภัยอีกทั้งตรวจเยี่ยมให้กำลังใจหน่วยปฐมพยาบาลโรงพยาบาลคุระบุรีชัยพัฒน์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงาตลอดจนตรวจเยี่ยมการก่อสร้างบ้านหลังแรกและดูพื้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ โอกาสนี้ได้ให้คำแนะนำแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้การช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลมีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพร้อมลงนามถวายพระพรให้มีพระพลานามัยแข็งแรงอาทินายวิบูลย์ภูสกุลเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปักกิ่งเจ้าหน้าที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเจ้าหน้าที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์คณะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่สำนักวิจัยวิชาการสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์วิทยาลัยบรมราชชนนีสุพรรณบุรีสมาคมนักเรียนเก่าภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์อธิบดีกรมสรรพากรและคณะข้าราชการศาลแพ่งกรุงเทพใต้สมาคมแม่บ้านมหาดไทยผู้บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน คณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ คณะนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบสี่ ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เจ้าหน้าที่กรมอุตุนิยมวิทยา ผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และคณะ ตลอดจนบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย ส่วนที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตลอดทั้งวันในวันนี้ มีผู้แทนหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชน ไปลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศให้ทรงหายจากพระอาการประชวร พร้อมนำจากการดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูป อาทิ คณะผู้บริหารและพนักงานตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สมาคมนามทารีสังคัตแห่งประเทศไทย สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี คณะนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบสี่ สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทย ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ ผู้บริหารและนักศึกษา วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สุพรรณบุรี สถาบันพระบรมราชชนกกระทรวงสาธารณสุข คณะบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทแบรนด์ซันโทรี่ประเทศไทยจำกัด บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม ตลอดจนอธิบดีกรมศิลปากรและคณะ ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพรได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณศศิชารัตนถาวร และดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัส สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ